คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้นนะคะ ไม่แนะนำให้ทำตามนะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านนะคะ วันนี้ก็อยู่น้องแนทนะ วันนี้น้องแนทจะพามาเล่นเกม Mafia Mayhem นะคะ ก่อนอื่นเลยมาดูตารางการจ่ายคร่าวๆนิดหนึ่ง สัญลักษณ์แรกเป็นสัญลักษณ์ scatter นะ เป็นรูปกระบอกคู่ไขว้กันนี่เลย ต่อไปสัญลักษณ์ Y เป็นรูปกระเป๋านะคะ สัญลักษณ์ที่แพงที่สุดของเกมนี้เป็นมาเฟียนี่ยังตามด้วยก้อนเอ่อแบงค์นะ แบงค์เขียว แก้ว สนับหมวกกุหลาบ แล้วก็ตามด้วยสัญลักษณ์ เอ เค คิว เจ สิบ ตามลำดับเลยนะคะ เอ่อมีกระเป๋าแพงแล้วก็กระเป๋าถูกเนาะ กระเป๋าแพงมีสูงสุดถึงคูณร้อยเลยนะคะ กระเป๋าถูกสูงสุด เอ่อ ถึงคูณห้า scatter สามตัวเข้า free game นะคะ เกมนี้ซื้อ future ได้ วันนี้พกทุนมาสู้กับเกมมาเฟียประมาณ หนึ่งหมื่น นิดๆเนาะ มาลองปั่นกันเลยนัดขอมาที่ bet สี่สิบนะคะ สามสิบหมุน มา มาลองดู ปั่นไล่ bet นิดนึงแล้วก็เดี๋ยวมาลองซื้อกันเลย จะมีกำไรหรือเปล่า ชึบชึบชึบ จัดไป โอเคนี่ไง มีกระเป๋านะคะ สิบจ่ายต่อ สองห้าเหมือนกันจ่ายต่อ เออ สิบได้ สนับ เออ คิวได้ สวยค่ะ ไหลต่อไหม โอเค กระเป๋าแพงทุกคนโหถ้าคูณร้อยลงนะ รู้เรื่องเลย เออ แต่เป็นคูณยี่สิบลงได้มาสี่ร้อยแปดสิบ สวยอยู่ ไม่แย่สิบแปดหมุนสุดท้ายนะคะ bet สี่สิบนะหุย free game เกือบลง scatter มาสองตัวนะ ตัวที่สามคือยังไม่มา กุหลาบกูใจมาไหมไม่มาหูเสียดายแก้วจังเลย ห้าหมุนสุดท้ายค่ะ เออ กุหลาบสวยขอมาเฟียแถวหนึ่งเถอะอุ้ยไม่ลงนะโห โอ้สวยคูณร้อยอืมคูณสิบค่ะ ได้มาสองร้อยเดี๋ยวมาเพิ่ม bet กันเลย ชึบชึบชึบ ไป bet ห้าสิบกันต่อนะคะ สามสิบหมุนเหมือนเดิมค่ะ ลุย สองห้าเหมือนกันเจได้ ขอกุหลาบแถวสองเถอะมาเฟียมา ตอนขอนะไม่ลงนะมาเฟียนะ ตอนไม่ขอละลงดีจังเลย เออ แก้วจ่ายต่อ มีกระเป๋า มันจะสุ่มเปิดนะข้างนอกน่ะ แต่ข้างใน free game ถ้ามีกระเป๋าก็คือเปิดหมดทุกกระเป๋าลุ้นให้มันเป็นกระเป๋าแพงเนาะ เออ แต่ต้องจ่ายเยอะๆด้วยนะ ไม่ใช่กระเป๋าแพงมาจ่ายอยู่แบบ จ่ายอยู่หลักหน่วยก็ไม่แตก <laughs> สิบเก้าหมุนสุดท้าย bet ห้าสิบตอนนี้ทุนยังประมาณแบบเท่าๆเดิมเลยนะ ขาดทุนนิดๆหน่อยๆอ่ะสิบเจ็ดหมุนสุดท้ายหมวกได้สองห้าเหมือนกันจ่าย ไม่เหมือนเลย ปึ๊บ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  ลุ้นอะไรนี้ เออคิวได้อยู่ สิบจ่ายต่อแบงค์เขียวต้องมา อุ้ยสวย เออมันต้องจังซี่ เคจ่ายต่อมีกระเป๋าด้วย หูอยากได้เจว่ะ เจไม่มีแถวสองไม่งั้นมีกระเป๋า ไม่มีกระเป๋าเปิดเลยนะเมื่อกี้นะ แปดหมุนสุดท้าย เคจ่ายต่อ อันนี้มีจ่ายทับอันนี้ด้วย มันต้องจ่ายทับไอ้กรอบสีทองทองนะ เป็นรูปกระเป๋าน่ะ มันจะถึงจะเปลี่ยนเป็นกระเป๋าเนาะ ห้าหมุนสุดท้าย A ได้ แก้วได้ J แถวหนึ่ง J หนึ่ง J หนึ่ง ไม่มา อุ้ยคิวสวยจังเลย แบงค์เขียว โอ้ my god หนึ่งหมุนสุดท้ายจบไปแล้ว ไป bet หกสิบกันต่อเลยนะคะ สามสิบหมุน ลุย K ได้ อยากได้กุหลาบอ่ะ เออ อันนี้ก็ได้ คิวแถวหนึ่ง อือหือ โอเคกับอุ้ยกระเป๋าแพง ขอคูณร้อย อุ้ยคูณยี่สิบ โอเค ไม่แย่ หกร้อยหกสิบ เออ กลับมาเท่าทุน เจสวยมาก กระเป๋าแพงเปิดดีอะนี่ ค่อนข้างดีเลย อุ้ยอยากได้มาเฟีย โอ้โห ทุกคน ถ้ามานะจ่ายตั้งแต่แถวหน้ายันแถวหลังเลยนี่ เป็นตัวที่แพงที่สุดของเกมนี้เลยนะ ยี่สิบสองหมุนสุดท้าย โอ้ scatter มาสองตัวเองอะ ตัวที่สามไม่ยอมมา ชึบชึบชึบสิบเอ็ดหมุนสุดท้ายนะคะ แก้วจ่าย สองแถวหน้าเหมือนกัน เอได้ ขอกุหลาบแถวหนึ่ง กุหลาบกูใจ ปึ๊บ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 หมวก กุหลาบได้ ลุ้นอะไรนี้ อุ้ย scatter มาเถอะทีเดียวเลยสามตัวเนาะไม่ต้องไม่ต้องให้ลุ้น สวย เจหนึ่งสิบใจต่อสวยค่ะ อยากได้เจอ่ะ หูสวยอุ้ยกระเป๋าเยอะมาก เปิดไหมโอ้โหเปิดกระเป๋าแพงทุกคน ลุ้นอือก่อนจะถึงคูณสิบทุกคนเห็นคูณร้อยกันหรือเปล่า โอ้ยเสียดายอ่ะ โอเค แตกนอกไปเลยนะคะ รางวัลเมกะโอ้โหถ้าเป็นคูณร้อยลงนี่เป็นหมื่นเลยนะ โอเคได้มาพันแปดเนาะ เอาทุนเท่าทุน ป่ะเดี๋ยวไปเบ็ดเอ่อเจ็ดสิบต่อ ชึบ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  สามสิบหมุนเหมือนเดิม โอ้มาสองตัวสองตัว จะได้เห็นมาพร้อมกันสามตัวหรือเปล่านะ ยี่สิบเอ็ดหมุนสุดท้ายนะคะ แบงค์เขียวจ่ายสวยค่ะ เคแถวหนึ่ง สิบจ่าย เคต้องมาละ ยังไม่มานะ อุ๊ย scatter ค่ะตัวเดียว โอ้แต่สองช่องเองอะ ถ้ามันจะลงมันก็ลง โอเคยังหมวกยังจ่ายต่อนะคะ ได้ลุ้นอยู่ ชึบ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  ไม่ลงทุกคนอุ้ยเสียดายอ่ะ เอได้ขอบโอ้ยมาเฟียไม่ได้ต้องสองแถวหน้าเลยอะ แล้วกระเป๋าแพงว่ะ อุ้ยคูณห้าสิบเสียดายนะจ่ายน้อยเกิน จ่ายแค่เจ็ดเองอ่ะทุกคนขนาดจ่ายเจ็ดได้มาตั้งสามร้อยห้าสิบ สิบแถวหนึ่ง โอ้คูณครึ่งร้อยเลยนะ เสียดาย ป้าเดี๋ยวไปเบ็ดแปดสิบอีกสามสิบหมุนแล้วนะจะซื้อแล้วทุกคน โหแต่มันมาแค่สองตัวตัวที่สามไม่ยอมลงนะ สงสัยต้องซื้อเอง อยากได้ก็ซื้อเอาเนาะฟรีเกม ไม่งอละ ชึบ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 กุหลาบเออกุหลาบใส่ต่อมีกระเป๋าด้วยเลิศ คิวได้เอได้สวย หมวกใจต่อ กระเป๋าแพงสวยกระเป๋าแพงสองกระเป๋าลุ้นอุ้ยเสียดายไม่มีตัว เอ้ยน่าจะจ่ายแพงๆเนาะคูณห้าสองห้าสิบหรือคูณร้อยโอเคได้อยู่ไม่แย่สองพันห้าค่ะรางวัลเมกะนะ แตกนอกไปเลยกลับมาเท่าทุนอีกแล้ว เดี๋ยวลองซื้อกันเลยนะ ไม่ปั่นแล้วซื้อเลยไม่ยอมลงสักทีใช่ไหม เออมา ไม่ลงหรอก ถ้าลงนี่แบบสุดยอดอะ นั่นไงว่าละแต่แบงค์เขียวจ่ายนะ ลุ้นเหมือนเดิมสองช่องหน้า ปึ๊บปึ๊บไม่ลง สิบเก้าหมุนสุดท้ายอยากได้มาเฟียจังเลยอ่ะตัวแพงๆจ่ายยากๆเนาะ ชึบชึบชึบสิบหกหมุนสุดท้ายค่ะ เลิศมีกระเป๋าแล้วมาเฟีย ไม่เปิดด้วยอุ้ยมาเฟียสวยมากเออเห็นไหมมันจ่ายแบบสองร้อยกว่าเลยทุกคนขอกระเป๋าเปิดเถอะโอ้ยไม่เปิดเลย scatter ลุ้นอีกแล้วตัวที่สามตอนนี้สามช่องนะคะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอืมยังไม่ใช่ ขอละเข้าเถอะ เข้าเถอะปึ๊บไม่ยอมลง ไม่มีบุญได้เห็นจริงๆนะตัวที่สาม บุญมีแต่กำบัง เฮ้ยกระเป๋าแพงเปิดโคตรดีคูณร้อยต้องมาละอุ้ยคูณยี่สิบเท่าไหร่เอ่ย โอ้ยเก้าร้อยหกสิบสวย ปึ๊บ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 โหถ้าเข้าฟรีเกมจะดีมากเลยอะ กุหลาบจ่ายต่อสวยมากแม่ปึ๊บแปดสิบสี่แก้วแถวหนึ่ง เคจ่ายต่อขอเคเออแก้วปึ๊บ มีกระเป๋าเปิดไหมคะไม่มี เสาปะซื้อเลยไม่ปั่นละ ปั่นไม่เข้าก็ซื้อเอาเนาะ มาไม้สามพันนี่แหละ โอเคได้เห็นฟรีเกมแล้วให้หมุนมาค่อนข้างเยอะนะคะ สิบห้าหมุน เอามาหมุนทิ้งหมุนขว้างเปล่า <laughs> ให้หมุนเยอะเนี่ยโอเคเลิศสองที่หน้าเหมือนกัน กระเป๋าแพงสวยขอคูณร้อย เฮ้ยคูณสามสิบสามร้อยเนาะ โอเคดอกแรกได้มาสามร้อยเหลือสิบสี่หมุน อันนี้ว่าวแก้วไม่มา เฮ้ยเสียดายแบงค์เขียว ปึ๊บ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  แบงค์เขียวจ่ายสนับจ่ายสวยขอโอเคจ่ายต่อเลิศ เลิศ มาเฟีย อุ้ยกระเป๋าแพงต้องมาละอุ้ย ขอคูณร้อยอุ้ยคูณสิบเองโอเคคูณยี่สิบสาม โอเครางวัลเมกะได้มาพันสามเนาะพันสามแปดสิบเดี๋ยวสิบหมุนเสียดายอะกระเป๋าเปิดเยอะมาก มีกระเป๋าแพงอันเดียวเอง ถ้าได้คูณเยอะหน่อยจะสวยอะแต่ว่าไม่ได้อะ กุหลาบสวย แก้วจ่ายต่อเลิศ อ๋อสองห้าเหมือนกันจ่ายกระเป๋าแพงโอเคมีอันนึง โอเคคูณยี่สิบเลิศอยู่ปึ๊บได้มาเท่าไหร่เอ่ยดอกนี้นะ โอเครางวัลเมกะนะคะพันแปดเนาะ เออไม้นี้ไม่ไม้นี้ไม่ขาดทุนแล้วเหลือห้าหมุน ไม้สามพันเนาะจ่ายมาสามพันห้าขออีกนิดนึงได้เปล่า โอเอแถวหนึ่งสิบแถวอือหือลายน่าจ่ายมากเลยอะแต่ไม่จ่าย ยังไม่มีกำไรเลยนะทุกคนนะเท่าทุนอยู่เลย โอเคจ่ายได้กำไรมาห้าร้อย อ๋อขอต้องซื้อย้ำไม้เดิม วิ scatter สี่ตัวเอาเรื่องได้มาตั้งสิบเจ็ดหมุนนะ จะจ่ายหรือเปล่า ขอกำไรได้มุ้ย ขอกำไรนะขอร้องล่ะโอ้โห scatter มาต้องสี่ตัว เฮ้ยหมุนทิ้งหมดเลยโอเคเจได้กระเป๋าแถวหนึ่ง โอเคคิวสวยขอกระเป๋าแถวหนึ่งหมวกแถวหนึ่ง โอเคมีโอ้โหจ่ายเบาอ่ะ จ่ายเบามาก ร้อยสี่ โอ้เสียดายมาเฟียว่ะหมวกก็ไม่มาสิบจ่ายอยู่ มีวายสองหน้าเหมือน สนับก็ไม่มาเนาะ โอเคคูณยี่สิบห้าร้อยห้าสิบเสียดายว่าจ่ายเบากระเป๋าแพงอุตส่าห์มาดีๆหน่อยเนาะ เจหมวกสวยเอจ่ายต่อ สวยค่ะ เจแถวสองโอเคสวยเจสองมาเถอะปึ๊บ กระเป๋า วิ คูณร้อยอือหือคูณสิบมาอีกแล้ว โอเคได้มาพันหกนะคะรางวัลเมกะนะ มาเหลือสิบหมุน ดอกนี้ว้าว อุ้ยฟรีในฟรี มาหรือเปล่า โอ้มันเลยไปแล้วอะทุกคน ชึบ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  ห้าหมุนสุดท้าย อุ้ย ไม่จ่ายแน่เลยอะไม้เนี้ย สามหมุนสุดท้าย โหแบงค์เขียว โอเค ขาดทุน โอเค สนับจ่ายค่ะ ขอแบงค์เขียวไม่ก็กุหลาบ แบงค์เขียวมาแถวหนึ่งเฉยเลย ขอแถวสองมาแถวหนึ่ง หรือเราไม่ได้พูดว่าให้มันลงไหนอะ มันก็เลยแบบไปลงผิดไง มา ไม้สุดท้าย ขอ อุ้ย จะซื้อนะมือลั่น มาไม้สุดท้ายไม้สี่พันห้าทุกคน ถ้าไม่จ่ายนะก็พอแล้วล่ะ ยอม อุ้ยคิว เสียดายมากเลย สิบจ่าย A แถวสอง K ได้ A สองมาเถอะ ปึ๊บ หมวกสวย A สอง ปึ๊บ แก้วจ่ายต่อ ไหลอันที่มีกระเป๋าได้ปะล่ะ คูณร้อย โอ้ย คูณสิบ สามร้อยหกสิบ สิบสามหมุนสุดท้ายค่ะ ว้าวไปแล้ว สนับได้กุหลาบหนึ่ง มาเฟียสอง เออ นี่สวยมากเลยทุกคน กุหลาบสวย แบงค์เขียว โอ้โห ถ้ามานะ เสียดาย อุ้ย คูณ คูณร้อย เลยอ่ะ ตอนหน้าคูณยี่สิบมันคูณร้อยมันไม่หยุดอ่ะทุกคน โอเค อู้ super mega สามพันหก ถ้าคูณร้อยบอกเลยนะได้เลิก แบงค์เขียวจ่าย หมวกสอง เท่าไหร่ คูณห้า โอ้โห คูณสอง สามสิบ ไปเก้าหมุน กำไรหน่อย โอเค เอ ได้ สองเท่าหน้าเหมือนกันแก้วแถวหนึ่ง เฮ้ย ไม่ยอมมานะ เจ็ดหมุนสุดท้าย อุ้ย เสียดายแบงค์เขียวมาก ว้าว โอเค แบงค์เขียวสวยมากจังหวะนี้ ดอกนี้ ปึ๊บ เจสวย กุหลาบต้องมาละ อุ้ย อยากได้กุหลาบมาก สุดๆ สุดๆ อู้ กุหลาบ โอเค มีกระเป๋าแพงอยู่ อู้ มันเลยคูณร้อยไปอีกแล้วนะ สวย สวยมากทุกคน อู้ สองพันหนึ่ง รางวัลเมกะนะคะ โอเค กำไรและ นี่แหละ เลิกไม้นี้แหละ กำไรพันหนึ่งก็เอาไว้ก่อน เออ เกือบจะขาดทุนอยู่แล้วนะ ปึ๊บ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  กระเป๋าแพง โอ้โห คูณห้ามา <laughs> สามหกสิบแปด หมุนสุดท้ายค่ะ โอ้ยคิวไม่มา โอเคเลิกเลยทุกคน กำไรพันนิดๆ เอาไว้ก่อน เออ ไม้นี้แตกนะ อุ้ยมันหกพันสี่ป่ะ ขาดทุนป่ะ ไม้นี้มันห้า ห้าพัน สี่พันห้าหรือเท่าไหร่วะ อ๋อ สี่พันห้า โอเคกำไร ได้เอ่อ กำไรอยู่นะ ตอนนี้นัดก็พกทุนมาหมื่นหนึ่งเนาะวันนี้ ได้กำไรมาเกือบสองพันอยู่ โอเคก็เลิกเลยนะคะ เกมนี้ถ้าใครชอบนะก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้หน่อยนะคะ อยากเห็นเกมไหนรู้เกมไหนก็สามารถคอมเมนต์ขอแนทเข้ามาได้นะ จะเล่นแล้วลงมาให้ดูนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ